มันบอกว่ายา50มันไม่พอใช้แล้วไงล่ะ <laughs> เออว่า เออ มันควรใช้ขวดยาใหญ่แล้วล่ะเพราะว่าเราควรจะเปลี่ยน step ไปขั้นหนึ่งอะ แป๊บนึงนะผม อันนี้ผมจอดได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว what โอ้ย